มีตัง ขึ้นมาลูกทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้ลูก ขึ้นมา อันตรายลูก ไม่ได้ลูกขึ้นมา ลงมา ลงมาเลย ลงมา มีตัง หนูจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ลูก ลูกสาวอย่าดื้อลงมาครับ ลงมาเออลงมาเอาแม่เรียกแล้วแม่เรียกแล้วเอามีตังแม่เรียกแล้วไปหาแม่เร็ว ไปหาแม่เลยอ่า แม่เรียกแล้วเออ ไปหาแม่แล้วนะครับ นี่นะครับสูงนะครับเขาชอบปีนป่ายนะครับคุณพ่อละเสียวเสียวนะครับกลัวจะหล่นนะครับ เผลอไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับปีนอันดับหนึ่งเลยนะครับนี่นะครับ มีตังแล้ว มา มีตัง อ้าวออกมาแล้วนะครับ อย่านะอย่านะอย่านะ ดูนกดินกนกอยู่ไหนนกนก ไหนชี้นกดิชี้นกให้พ่อดูดิ นกไล่นกดิไปไล่นกดิ โอ้ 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 ซนนะครับซน ซนอันดับหนึ่งครับเราขอบอกเลยนะครับว่า ไม่ธรรมดานะครับซนมากนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามช่องของเรานะครับช่องบ้านน้องมีตังนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูน้อยมีตังกันด้วยนะครับขอบ ขอบคุณมากนะครับ ฝากหนูน้อยมีตังด้วยครับผม